สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ทีมงานสายบุญครับมาช่วยเหลือ คุณยาย อ้าวสวัสดีค่ะ น้องนิ่งน้องมิ่งสวัสดีครับผม ครับ โอ้มาจากไหนครับเนี่ย
กันแสงกันครับ ขอบคุณครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
FC อยู่นี่เลยครับ
บออยู่นี่บอ
นึกว่าไม่มา
ผม มาพอดี
ยังไม่ลง
มัวแต่ย้ายรถอยู่ ผมก็เพิ่งมาถึงครับ โอ้นี่พอดีเลยมาเนี่ยถ่ายรูปพอดีเลย <laughs> เดี๋ยว
มา
ถือให้หน่อยนี่
โอเค
ฮะ
มา
มาก่อนมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง
มาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว กลาง
อ่าเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อน
มา หนึ่งสองสาม มองกล้องนะครับ
ยายยิ้มด้วยยาย
เฮ้ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยเฮ้ยกมือหน่อยครับพี่น้องยกมือหน่อย
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยครับกดไลค์
ไล่เลย
กดไลค์ก่อนค่ะทุกคน
โอเค แล้ว เฮ้พี่
<laughs> เรียบร้อยถ่ายเรียบร้อย
ครับกดไลค์ยังไง ไลค์นี้นี่เจ๊เจ๊ ดูให้
มา
อ๋อนี่
หนึ่งสองสามยายมั่ง
เสยพองเสยพองเสยเคยจะวิ่ง
เย้ แจ๋ว เสียยาวมอบหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดหน่อยยายหน่อย ยายจับเงินให้ยาย
อู้ยายเตรียมยังยืดมาแล้ว
ยายจับเงินโอเค
สวัสดีเอาสวัสดี
อีก 1,000อีก
นี่ 1,000 บาท
55,000
มา
55,700
มาพี่มองหน่อยโอเค โอเคครับ
ยายเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
นี่สบายดี สบายดีตลอดเลย ดีใจไหม
มาทันถ่ายรูปพอดีครับ
ดีใจไหม จะได้บ้านหลังใหม่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวเอาเงินตัวนี้เด้อเอาเงินตัวนี้ไปสร้างบ้าน
ได้เท่าไหร่เท่าเดียว
ได้ยินไหมนี่
เท่าเดียว
แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมจะให้พ่อผู้ใหญ่เอาไปทำบ้านอีกหลังหนึ่ง
55,700
55,700บาท
ได้ไหมเดี๋ยวก็ไว้ให้ยายใช้ด้วย เนาะเข้าใจตรงยายสักแม่ยายสาซีมโซ่ได้เรื่องเด็ก ดูให้แต่โยตังนี่เธอที่อ่อยเยยทำไมเมียนห้องน้ำเมียนพัดลม
บอกว่าเดี๋ยวเอาเงินนี้ทำบ้านให้ยายใหม่นะครับภาษาเขมร
มาตโนข้างโคลงข้างโอ้ยเตอร์เสน่มันมาพระโอ้ยเตรเฮยนี่ โรคเจ้าโรคตามแต่เด้งมาตัวชาย ด้วยมาตัวนาเต้
เอาเปลด้วยเปลด้วย
ก็คือให้คุณยายอยู่แถวสระนี่เลยครับไม่ต้องให้แกเดินไป10 กิโลไปหาดอกอะไรนะยาย
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว ให้กลับนะครับ
อืม
ได้10 ดอก ดอกละกี่บาทนะ ดอกละบาทได้10 ดอกกี่บาทครับ10 บาท 10 บาทแค่นั้น เดิน5 กิโลครับได้10 บาทนี่อ่ะมอบให้พ่อผู้ใหญ่นะครับ
อ่ะผู้ใหญ่ครับถ่ายเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับมอบให้เลยครับ
มองเลยครับโอเคหนึ่งสองโอเคเจ๋ว โอเค
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
ยายมองวันนี้หน่อยยายมองนี่
ยายมองกล้องมือกล้องพัง
โอเค
เซยพัง
หนึ่งสองสามโอเคเจ๋ว
เห็นยายมีความสุขแล้วเหมือนแบบสุดยอด ยอดสุดยอด
คนลุกเลยคนลุกเลย
ขนลุก
ลุกเลยเสียสุดยอดมาก
หน้าพื้นเยยหนูโนตรา
เนี่ย
โอ้พื้นเยย
คุณยายไม่มีลูกบ่
ยายไม่มีลูกหลานครับ
นี่
ตั้งแต่ไหนมา
แต่ไหนอยู่ตรงไหนนะที่ว่าอาศัยอยู่ตรงไหนนะ
รื้อมาหมดแล้ว
ตรงทุ่งนานู่นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่าผมเคยไปวิ่งดินเคยเจอนะ
ใช่เป็นกระท่อมใช่กระท่อมเล็กๆใช่
ใช่ไหม เออเป็นกระท่อมอ่ะ โอ้นานแล้วผมเจอนานแล้วแหละ
นั่นแหละ
นานแล้ว ประมาณ3 ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แกอยู่ประมาณกี่ปีแล้วนะพ่อผู้ใหญ่ที่อยู่ตามนี้ อยู่ตามคลองอยู่กี่ปีแล้วนะ
ผมเคยเจออยู่เพราะว่าผมมาวิ่งดินเคยมาวิ่งดินนานแล้วแหละ
หลายสิบปีแล้ว คุณยายอยู่หลายสิบปีแล้ว
อืม
นี่มันอยู่ตั้งแต่นี่นานอยู่ไปเขาก็ว่าอย่างนั้นมันก็วิ่งไปอยู่นู่นตรงนู่นเขาว่าวิ่งไปอยู่นู่น
ยายเขมรสบาน
นี่ไปยังไงยังไงทำไมช่างเอวได้มา ฮะ
ในกิจท้าก็
เป็นไปไง
ก็วันนี้อาจารย์ไม่ได้มาใช่ไหม อาจารย์ไม่ได้มา
อืม
อาจารย์ติดธุระอยู่บนเขาพอดีเห็นภาพจากอาจารย์
อ่า
แล้วก็ทางเพจกู้ภัยของจุดอำเภอประโคนชัย
อ๋อ
แล้วก็ทางกู้ภัยบุรีรัมย์
อ่า
ผมก็เป็นลูกข่ายสว่างจรรยาธรรมเหมือนกันก็เห็นมาปุ๊บก็แชร์กันต่อ
อ่า อ๋อ อืม
วันนั้น ผมก็เลยตัดสินใจลงพื้นที่เลย
อืม
พอลงพื้นที่มาปุ๊บก็เจอหัวหน้าพี่หนุ่ม
อืม
นะครับ
ร่วมกัน
ก็เจอ
อืม
แล้วก็คุยกันตอนแรกว่าจะให้ไปสร้างบ้านอยู่นู่น
อืม
ตอนแรกนะ ทางผู้ใหญ่บอกว่าก็เลยว่าถ้าไปอยู่นู่น
อืม
มันไม่ใช่ที่สาธารณะมันเป็นที่คลองเผื่อเขาทำนู่นนี่นั่นมันก็หลายอย่าง
อ๋อ นี่ก็เลยให้มาอยู่ที่สาธารณะตอนนี้เลย
ก็เลย พ่อผู้ใหญ่ก็เลย ให้มายกอยู่ในสถานที่ตรงนี้
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟ
อ่า
ไฟก็จะต่อจากศาลาไปเลย
อ๋อ
ไปฟรีไป
ไฟฟรี
ไฟฟรี ก็คือทางหมู่บ้านก็ได้จ่าย ให้คุณยายไป
อืม
ก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบเรียกบ้านอะไรนะ
น็อกดาวน์
คือเป็นที่แบบอยู่เลยก็ ทีนี้ก็เปลี่ยนแปล
อืม
งก็คือแบบบ้านแบบยกได้
ครับ
เผื่อนู่นนี่นั่นเนาะเราก็ ไม่อยากพูดเนาะครับก็คืออาจจะบริจาคหรือไปทางนู้นทางนี้ได้นั่นแหละครับอันนี้ก็ขอบคุณ
อืม อืม
FC ทุกท่านขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ที่มาร่วมบริจาคกันขอบคุณ
คุณยายตัวคนเดียวครับ
แทนใจจากคุณยายเลยอันนี้ขอบคุณนะครับคุณยาย
ได้ ยอดมาก
คุณยายชื่อยายอะไรนะ
ขอบคุณมากเอายายพูดหน่อย ยาย
ฮะ
เรียกกันคลังแต่ก็ได้โต
ยายเอส โอ้ยายเอสยายเอส
เลยลุงไฮขอบคุณจนเจริญ
ขอบคุณทุกท่านครับคุณยายบอกว่าขอบคุณทุกท่าน
ยายขออนุญาต ผมว่าผู้ชายคนเนี้ยใจหล่อมาก ทีนี้ผมอยากได้รูปยายอ่ะยกมือเอายกมือใส่หันหน้าก็หาผมเนี่ยผมจะลงข่าวให้ยกมือ เหมือนสวัสดีกันอ่ะ ยายขออนุญาต
เออ
ขออนุญาตนะ
ยายต้องหันไปนู่นเลยไหม
ยายหนึ่งลูก หนึ่งสอง
สุดยอดเลยครับงาน
ยาย เสียเยอะหน่อยหนึ่งสองสามสุดยอด
ช่างเอี่ยวนี่ทุกงานครับ ทุกงาน
โอ้ย
ช่วยเหลือตรงไหนที่มีอุปสรรคที่ลำบากก็จะลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือทุกงานเลย
นั่นแหละ
ยายสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับสู้ๆเด้อยายสู้ๆเด้อ
ยอดเดี๋ยวจะ ยอด
ไปอยู่ตรงร่มกันหน่อยครับ เอา สวัสดีครับ โอ้ ผู้สาว เพิ่งมาเมื่อกี้
ผมก็เพิ่งถึง
เพิ่งมาถึงป่ะมาจากไหน
ยะสูนั่นแหละมากับผมเนี่ย
อ๋อ มากี่คน
สอง
สองคน
เฮ้ยใครตีผมวะ
โอ้ยดาวโอ้ย ผู้สาว มีแต่ สาวๆล้อมเลยคนมันจะดังอ่ะนะ
อืม เดี๋ยวสัมภาษณ์สาวมุกหน่อย สาวมุกมากับใครสาวมุก มากับใคร
มากับฝน
ฮะ
มากับฝนค่ะ
มากับฝนดิ
ก็บอกว่าหนูขี่รถมาเองค่ะ ไปรับอยู่ยาโส
นี่นะ โอ้
ขนมจีนทานก๋วยเตี๋ยวทานนั่นก่อน
กินข้าวกินปลาก่อนครับ เอาดูสายป่วน โอ้ป่วนเขาอีกแล้วนะ โอ้สวัสดีครับ เสร็จหรือยัง ถนน4 วัน สายป่วนสายป่วน
รอกินข้าวครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครทำได้ครับและไม่มีใครกล้าทำอยู่แล้ว นอกจากคนนี้ครับ
เซมมาใคร
ใครยังไม่ได้มองไอ้หมูมึงยังไม่ได้มองมึงตามึงอ่ะ
ฮะ เอก
ไอ้ตาก็ดูตามึงอ่ะ ไปโดนตัวไหนมามึงสองคนเนี่ยนี่นี่ด้วยนี่ตัวการเนี่ย ไม่ได้เลยลักกี้หรอ
ไปถ่ายคลิปตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าเฮ้ยกล้องอ่ะกูไม่กลัวนะ แต่กูไม่อยากถ่าย ไอ้พวกที่ถ่ายกล้องนะ
แม่จับเอง เสี่ยอันคันใหม่ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะ ใช่ 1.2 ล้าน โอ้แต่งเต็มเลย โอ้
นะครับใครยังไม่ได้กินข้าวนะครับเรียนเชิญได้นะครับ
ฮะ
หยุดนั่งหยุด
ภายในนะ
อย่าเฝ้า
ภายใน 30,000
ครับเกือบ30,000
ยายมาร้องเพลงให้ผมฟังหน่อย
มันเกือบ30,000เลย
อ๋อ
เขาเปิดเพลงตรงไหนวะ
อื
รู้
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูรถ คันใหม่ของเสี่ยอันหน่อยครับ โรโบคอป เดี๋ยวพามาดูคันนี้หน่อยครับ แต่งเต็มเลย โอ้ โหบังฝุ่นทำไมกว้างอย่างไรเนี่ย เอาเสร็จแล้ว สวัสดีครับ กินข้าวเขาอ่ะ กินอยู่ไหน กินแล้วบ่ ปอด เฉพาะภายในนี่หมดเท่าไหร่นี่ โอ้ หุ้มใหม่หมดเลยเนี่ย อันนี้หุ้มมาจากไหนนี่ ฮะ ที่เดียวเลยใช่ไหม รถ ลูกค้าที่ไหนซื้อไป
บุรีรัมย์นี่แหละ
บุรีรัมย์บ่ โอ้
ลูกค้าที่ไหน
อึบตัวนี้เครื่องเท่าไหร่นี่สี่สูบบ่ โอ้โหเต็งแบบ จัดเต็มเลยครับ
เดี๋ยวพี่เขาสักคันมาให้
ฮะ โอ้ จ้างเขาไม่กล้าสวยขนาดนี้หรอกมันต้องขับเอง
ทำซุปเปอร์เกตก็ได้
โอ้ สวยงามมากเลยครับ ภายใน เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหสวยงามมากเลยครับ ดู ปูมาหมดเลยทุกอย่าง 1,200,000 บาท แต่วิสัยทัศน์ในการมองนี่ มองสายไฟนี่ค่อนข้างจะยากหน่อยนั่นนี่ วิสัยทัศน์มองสายไฟ ดูฝั่งนั้นอะ มองแทบไม่เห็นเลย ตัวนี้นี่ เฮ้ย ตัวนี้มันดูหมองๆ นี่นี่ ยังไม่ได้ขัดใช่ไหมนี่ ไปถึงก็น่าจะยกกระบะใส่ครับ โอ้ เลื่อนโช้คล้อมาเรียบร้อยแล้ว ตัดข้างหลังแล้วก็ยกกระบะใส่เลย โอ้ เสี่ยเลิฟคันนี้ทำไมได้เอาไปต่ออยู่ที่นู่น ฮะ อ๋อ ลูกค้าเขาใจถึง เขาให้ไปแต่งอยู่นู่นเลยเหรอ โอ้ ล้านอะไรนะ 1.2 ล้าน
ประมาณนั้นเลย 1.2 ล้าน เมื่อวานจ่ายค่าแต่งอะไร แต่งก็เกือบ 200,000
โอ้ เฉพาะอะไหล่แต่งเนี่ยนะ
เมื่อวานจ่ายนี่แหละ พวกไฟเกือบ 200,000 เมื่อวาน
วอได้ดังทุกตัวเลยบ่ เก้าตัวน่ะ ดังแรงไหม
กดดู กดดูอะ
ฮะ
ซ้ายมือบนน่ะ
อี กดดู เดี๋ยวเขาก็ตื่นหรอก
เขาไม่ตื่นหรอก กดจนมัน
ฮะ เสี่ยเลิฟไปกดให้ฟังหน่อยไป
ผมไม่กล้ากดไอ้เขา
เฮ้ย
กดเลย แต่มันดังอยู่ ดังอยู่ แสบแก้วหูเลยอะ
แสบแก้วหูเลยบ่ เฉพาะวอนั่นตัวเท่าไหร่ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ไม่ได้ขัดตกตัวละ 9,000 9,000 กว่า ถ้าพร้อมขัดก็ตกตัวละหมื่น
ขัด อันนั้นขัดเหรอ
ไม่รู้ว่าตัวละหมื่นกว่า
ตัวละหมื่นกว่า
หมื่นเอ็ดบ่
โอ้โห เฉพาะวอนั่นนะ
เบอร์ 6 เบอร์ 6
ตัวละหมื่นมันก็ 90,000 แล้วนั่นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฉพาะวอนั่น 90,000 แล้วนะ โอ้ ต้องวิ่งในเมืองอย่างเดียวแบบนี้ เนาะ
เขาจะลากลูก
ฮะ
ต่อดำสวยลากลูกด้วย
ลากลูกบ่
สามวาล์ว ต่อให้เขาให้สามวาล์ว อนาคตเขาจะลากลูกบ้าง เห็นเขาถามว่าถ้าให้ต่อไอ้ตัวลำโพงลากลูกด้วย
สุดยอดเลยครับ ลูกค้าใจถึงมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้เราก็ได้มาทำบุญ ถือว่าช่วยคุณยายคนหนึ่งอ่ะ ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งครับ แกอยู่คนเดียวนะครับ นี่ทางผู้ใหญ่บ้านก็มอบสถานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ให้ยกบ้านอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสีย น่าจะทางหมู่บ้านช่วยกันจ่ายให้นะครับ โอเคครับ เอาลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม